สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับ มื้อนี้มาอยู่โรงงานของเก่าครับ บ่แม่นของเก่าที่สร้างโลขายนะครับ เป็นของเก่าที่สร้างมูลค่า ให้กับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพเชียงกงครับ บ้านเฮาเองครับ นี่ พี่น้องนะครับที่ใช้รถบรรทุกนะครับ หรือใช้รถต่างๆ ครับ เชียงกงครับ อะไหล่เชียงกงครับ อะไหล่ถอด หรืออะไหล่ซ่อม นี่ครับ พาเบิ่ง พาย่างเบิ่ง นี่เฟืองท้ายรถบรรทุกครับ สายบรรทุก ติดต่อได้เด้อ ตามป้ายที่ผมขึ้นไว้ละ ตามเบอร์โทรที่ผมให้ในป้ายละ เรารับสายตลอดละ ด้านนอกครับ มีเครื่องครับ เครื่องเชียงกง
รถไม่ได้ครับ
เครื่องถอด คานหน้าครับ เพลากลาง เกียร์ เทอร์โบ ปั๊มลมครับ มีหลายๆ อย่าง เดี๋ยวพาย่างเบิ่งพี่น้อง อันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว เรามาเล่นนำกันครับ มาหาคานหน้าไปใส่รถนะครับ เลยถ่ายคลิปบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมีของ เราว่าร้านเราน้อยๆ ของบ่หลาย บอกให้โพสต์ขาย บอกให้เฮ็ดอันนั้นนี่ขาย เราบ่เฮ็ดครับ เราว่าย้านบ่มีของให้พี่น้องซั่น เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในก่อน ว่ามีหยังแหน่อยู่ในนี่นะครับ นี่เด้อ เกียร์สายครับ ฝาสูบก็มี ฝั่งทางนี้เป็นเทอร์โบครับ เทอร์โบ โอ้ นี่ฝาสูบเป็นหยังบุนี่ ย้อยครับ เอิ้นว่าย้อยเนาะ ย้อยเพลากลาง ปั๊มแมคโคร โอ้ มีหลากหลายพุ้นล่ะ เกียร์นั่งรับโทรศัพท์ครับ รับสายลูกค้าอยู่ ป๋าบัตรครับ อาจารย์ผมนี่แหละ สอนทุกอย่าง สอนฮอดประกอบเครื่องครับ บ่เป็นก็ให้บังคับให้เป็น เพลาข้างครับ เพลาข้าง มีหลายรุ่นนี่นี่ ฟูโซเอ้ย ฮีโน่เอ้ย รุ่นใด นิสสัน ปลอกสูบมือสองก็มี พู้นล่ะ ลูกสูบมือสอง ลูกสูบถอด ของถอด จะว่าบ่ดีครับ บางทีก็ดีก็มี นี่ครับ ปั๊มโซล่า อันนี้เขาเอิ้นหยังนะ ข้อก้านสูบ ปั๊มโซล่าก็มี ก้านสูบก็มีครับ หลายๆ รุ่น ไอดีไอเสีย บางคนลูกสูบเสียสูบหนึ่งก็มาหาเทียบไปเอาได้ครับ เพราะว่าเงินเฮามันบ่มีคือจั่งเขาผู้อื่นเขาเนาะ ตะเกียบวาล์วมีครับ มี ฝั่งนั้นนี่เป็นเทอร์โบแล้วนะ พุ้นล่ะ เทอร์โบอีกพุ้นล่ะ ของถอดครับ หลากหลายสาขาอาชีพครับ ที่ผมคบ ที่ผมเว้า ที่ผมอยู่นำครับ เอามาปรับใช้กับชีวิตเจ้าของครับ เพื่อไปโมดิฟายชีวิต เพื่อไปเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบเลี้ยงครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับ ฝาเกียร์ครับ ฝาเกียร์พี่น้องรถบรรทุกเด้อ เสีย ด้านหลังนี่เป็นหม่องรื้อครับ รื้อของ เครื่องมังกร นั่นเครื่องมังกร ผู้ใดสนใจเครื่องมังกรติดต่อเราได้ ป๋าวัดครับ สวัสดิ์เชียงกง ตั้งอยู่ที่สี่แยกโรงต้มครับ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง พี่น้องที่หาสิ่งหาของเกี่ยวกับเรื่องของรถราม้าช้าง อยากได้คำแนะนำดีๆ อยากได้ของในราคาที่มิตรภาพนะครับ ความรู้ดีๆครับ โทรหาเราได้ครับ ตามป้ายที่ผมบอกขึ้นไว้ข้างต้นละ พายางเบิ่งของ เบอร์โทร 080 757 7418 สวัสดิ์เชียงกง ติดต่อได้ นั่นละ อันนี้มันหยังเนี่ย โอ้ ถึงเกียร์ ถึงปั๊ม ถึงเฟียงท้าย
อยากมาเบิ่งก็ได้ครับ
มูลค่าเป็นหน่อยบาทเด้นี่
ครับ หรือว่าเจ้าจะเอาของอีซู 195 ก็มีครับ
เถ้าแก่นั่งอยู่นี่นะ สุดยอดเลยดิ มอจะมอง
ครับ
ในนี่เป็นหยังแน่บ่นะ
ของไอ้บักหลง แต่ว่าของ
เกียร์
เป็นของ
เฟียงท้ายรถปิกอัพ
ไปเลาะอะครับ ของเท่าเดียวนะ บักหลง
ข้อเหวี่ยงก็มีครับ ข้อเหวี่ยงสแตนดาร์ด รับประกันคุณภาพได้ครับ แผ่นคลัตช์มือสองก็มีเด้อพุ้นล่ะ ใหม่ๆเลยนะ
เจ้านี่ผมว่าน่าจะเป็น
บ่มีฮอยสึก
มันบอกไม่กล้า บ่แม่นเครื่อง 10 คุณบอก
ปั๊มลม ปั๊มลมรถบรรทุก จัดไป
เจ้าต้องการเครื่องหยังบัดนี้
ปั๊มโซล่า โอ้ หลายจนย่างบ่ครบบ่ครบบ่ถ้วน หลายอันหลายก็ได้ อันนี้มันหยังบ่ได้ปั๊มลมนะ มันรื้อเครื่องออกไปแล้ว อันนี้กรองอากาศ โอ้ หน้าปัดเจลมมัน มูลค่าบ่น้อยบาทเด้อ
ถ้าเกียร์รอบซ่านะ ถ้าเกียร์รอบซ่า 942
เครื่องโคมันสุตัวนี้
มีครับ ก็เห็นหมดครับไอ้เสีย
โอ้ ปั๊มเบรกครับ ปั๊มเบรก ปั๊มเบรกของมือสอง
ครับเราก็ใส่
ยางนี่ผมจองแล้ว แล้ว
ครับแล้วก็ช่วงไอ้เรียกแบบ
พี่น้องสนใจติดต่อได้เลยครับเด้อ อุปกรณ์เชียงกง อะไหล่เชียงกงครับ พวกแหนบ พวกเพลากลาง
ของเสียครับ
อย่างต่างๆครับ ลูกค้ามาหลายมื้อนะ ลูกค้ามาหาเราหลายเติบอยู่ ติดต่อได้ครับ 0807577418 ครับ สวัสดิ์เชียงกง ชัยภูมิ สี่แยกโรงต้ม ชัยภูมิครับ
ย้อยนะครับ ย้อยต่างหาก บ่รวมย้อย บ่ได้ครับ
ติดต่อประสานงานกับเราได้ อยากได้อีหยังก็ได้ พี่น้องเฮาสายรถบรรทุก ผมก็ได้แต่มารีวิวให้เบิ่งนี่แหละ ซอยกำลังเรา ซอยโปรโมทนำกันครับ พอดีอาจารย์เป็นอาจารย์ก็ว่าได้ครับ โอ้ ไดสตาร์ทก็มีเด้อ บ่ได้พุ้นล่ะ ไดสตาร์ทก็หลายอยู่เด้ พุ้นล่ะ ไดสตาร์ทก็มีครับ ไดชาร์จก็มี อันนี้ก็เอิ้นกากบาท ชุดกากบาทเฟืองท้าย อันนี้ปั๊มตินะ นี่แม่นปั๊มแล้วนะ หลายอันพันอย่างครับพี่น้อง อยู่นี่ ลองโทรมาปรึกษาเราได้ โทรสอบถามได้นะครับ ที่สวัสดิ์เชียงกง ชัยภูมิครับ ราคาคุยกันได้ครับ ขายได้ก็ขายแล้วว่า ขายบ่ได้ก็เอาไว้นี่ละท่าน เอา คือบ่ได้ขายของแล้วบางไหนนะครับ ว่าโทรศัพท์ติ ไปเอาหลอดลูกค้าก็ได้ บ่ถ่าบ่รอกันเนาะ พี่น้อง อีกหนึ่งสาขาอาชีพครับ ที่สร้างความมั่นคง สร้างรายได้ ให้กับผู้ผู้ทุกคนได้ครับ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ผมก็พามาหาพี่หาน้องนี่แหละ เพื่อถ่ายเอาบรรยากาศหลายๆหม่องหลายๆบ่อน มาเป็นการสร้างเสริมความรู้ประดับบารมีนะครับ แล้วก็เป็นเทคนิคการใช้ชีวิตแต่ละอย่างแต่ละวันนะครับ เอา คลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องสุขๆหมานๆครับ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ พ่อใหญ่ธรรมพาเว้า ได้คือเก่า อย่าลืมเด้อ สวัสดิ์เชียงกง 0807577418 ครับ พี่น้องมีอะไร พี่น้องอยากได้อะไรนะครับ อะไรก็โทรมาหาเราได้ครับ เว้าง่ายใจดี คันเว้าถืกใจ คันเว้าผิดใจ ทางไปทางมัน สวัสดีครับ